ลั่นคิดถึงวิลลี่หอย ทุ่มเงิน สิบ ล้านเปิดร้านใหม่ เปิ้ลนาครทุ่มเงิน สิบ ล้านเปิดร้านใหม่ ลั่นคิดถึงวิลลี่หอย ได้ฤกษ์ดีเปิดร้านใหม่ สาย To the Moon by นาคร at เอเชียทีคที่เอเชียทีคงานนี้เปิ้ลนาคร และจูนกัสมาศิลาชัย ก็ได้เปิดใจถึงการลงทุนทำร้านใหม่ ใช้งบสูงถึง สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าธุรกิจอาหารสมัย สิบ กว่าปีก่อน เราก็ทำเล่นๆ เราชอบอาหาร มีร้านของเราก็ดีนะ แต่พอเวลาผ่านไปโควิด สิบเก้า นี่แหละ ที่มันมาผลักดันให้เราอยากทำเป็นอาชีพจริงๆ และมันกลายเป็นอีกธุรกิจหลักของครอบครัว พอเรามาทำแล้ว รู้สึกว่ามันสามารถโตได้ เราก็เลยวางแผนไว้เลยว่า ในอนาคตธุรกิจอาหารของเราจะต้องเป็นยังไง ทั้งนี้เมื่อสอบถามถึงประเด็นที่อดีตเพื่อนสนิทอย่างเสนาหอย ได้ให้สัมภาษณ์ถึงตนเองว่ายังคิดถึงและเป็นห่วง ติดตามผลงานอยู่ตลอด ทั้งนี้เปิ้ลก็กล่าวว่า ดีๆ ดีใจไม่ได้เจอกันนานหลายปีมาก สิบ กว่าปีเขาพูดถึง ก็เหมือนต่างคนต่างติดตามผลงานกันและกันมากกว่า เขาอาจจะเห็นเราบ้างทางออนไลน์ เราก็เห็นเขาบ้างในทีวี อย่างลูกๆสีอก็เห็นพี่หอยตลกนะ เราก็บอกนี่เพื่อนป้านะ เราก็เล่าให้ฟัง กับความรู้สึกที่ได้ยินแบบนั้น เปิ้ลนาครก็ว่าไม่ได้ฟังหมด แต่เห็นใน ติ๊กต็อก หรือ teaser สั้นๆ ซึ่งเราก็ดีใจแหละ น้องก็ยังคิดถึงเราอยู่ เราก็ยังคิดถึงเขาอยู่เหมือนกัน